เรื่องราวมากมาย ที่เรานำมาเล่าให้ฟัง ที่จะทำให้คุณสุขสันต์ แบ่งปันเรื่องดีๆ
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง พบกับดิฉันแสงอรุณกาญจนรัตน์และรายการแบ่งปันเรื่องดีๆ ซึ่งนำเรื่องราวดีๆมีคุณค่ามาอ่านให้คุณผู้ฟังได้ฟังเป็นประจำนะคะ ตอนนี้กำลังอ่านชีวประวัติพระเถราจารย์ซิงหวิน ซึ่งอยู่ในหนังสือที่ชื่อว่าสืบสานปณิธานธรรมนะคะ ในตอนที่แล้วก็ได้กล่าวถึงการที่ท่านได้ใช้เทคโนโลยีในการสื่อสารที่ทันสมัยเพื่อมาเผยแผ่พุทธธรรม ทำให้พระพุทธศาสนาได้เข้าไปถึงทุกครัวเรือนด้วยวิธีการต่างๆหลากหลายที่ท่านก็ไม่ยอมหยุดนิ่งด้วยนะคะ เพราะว่าใจของท่านนั้นมีแต่ความมุ่งมั่นที่จะนำพระพุทธศาสนาให้ไปถึงปวงชน เรื่องราวจะเป็นอย่างไรเรามาฟังต่อกันเลยค่ะ สืบสานปณิธานธรรม ชีวประวัติคณาจารย์ซิงหวิน ผู้แต่ง ฝูจืออิง ผู้แปลอาจารย์อุสาโลหะจรูน ผู้ตรวจทาน ภิกษุณีอัมพิกาอัคคชินยาน จัดพิมพ์โดยมูลนิธิส่งเสริมพุทธศาสนาเพื่อสังคม ในพระสังฆราชูปถัมภ์ หลังจากสั่งสมประสบการณ์การใช้สื่อระดับแนวราบในการเผยแผ่พุทธธรรมแล้ว ก้าวไปพร้อมกับความเจริญของเทคโนโลยี ท่านเริ่มใช้เสียงและภาพในการเผยแผ่พุทธธรรม หวังจะให้ขยายลึกเข้าไปถึงทุกชนชั้น ทุกซอกทุกมุมของสังคม ช่วงที่อยู่อีหลันท่านได้ก่อตั้งคณะขับร้องสรรเสริญพุทธคุณ ริเริ่มก่อตั้งรายการเสียงแห่งพุทธศาสนา นำยุวพุทธไปออกอากาศที่สถานีกระจายเสียงหมินเปิ่นเป็นประจำ ต่อมามีรายการเสียงแห่งความรู้แจ้งที่สถานีจงกว่างอีหลัน รายการประตูแห่งความเชื่อมั่น รายการการใช้เซนอย่างชาญฉลาด ที่ออกอากาศพร้อมกันทั่วประเทศ ทางสถานีจงกว่างฮั่นเซิงเทียนหลาน รวมถึงรายการสติปัญญาแห่งชีวิตที่เทียนหนาน นับแต่รายการพุทธศาสนาออกอากาศมา จากในเมืองถึงชนบท จากทะเลถึงภูเขาสูง ไม่ว่าไกลแค่ไหนก็ไปถึง หลายปีมานี้รายการเสียงคนจีนของสถานีลอสแองเจลิสในอเมริกา ได้ขอร้องให้จัดรายการแสงพุทธธรรมศาสตร์ส่อง นับตั้งแต่สถานีโทรทัศน์ไต้หวันได้ก่อตั้งในปี 1962 เป็นต้นมา ทุกครอบครัวทั่วประเทศเริ่มมีโทรทัศน์ดูกัน การสื่อสารมวลชนที่ให้ประสิทธิผลสูงนี้ ถือเป็นเครื่องมือการเผยแผ่พุทธธรรมอันทรงอานุภาพยิ่ง จึงได้รับช่วงต่อจากสถานีวิทยุกระจายเสียง โดยผลิตรายการออกอากาศอย่างต่อเนื่อง ภายใต้การวางแผนของท่านเจ้าพระคุณซิงหวิน คือรายการพระพุทธเจ้า ออกอากาศปี 1972 สถานีโทรทัศน์ไต้หวัน รายการน้ำอมฤต ออกทางสถานีโทรทัศน์จงหัวปี 1978 รายการการบรรยายพุทธธรรมของท่านเจ้าพระคุณซิงหวิน ปี 1983 สถานีไต้หวัน ได้รับโล่ทองจากกรมการสื่อสาร ในสาขาการเผยแพร่สังคมศึกษา รายการคำสอนของท่านเว่ยหลาง ปี 1985 สถานีโทรทัศน์ไต้หวัน รายการวาทะเซนของซิงหวิน ปี 1987 สถานีโทรทัศน์ไต้หวัน รายการคาถาวันละคำ ปี 1989 สถานีโทรทัศน์ไต้หวัน รายการวาทธรรมซิงหวิน ปี 1991 สถานีโทรทัศน์จงหัว ได้รับรางวัลโล่ทองในปี 1994 รายการคาถาบรรยายโดยซิงหวิน ปี 1991 สถานีจงหัว รายการวาทะซิงหวิน ปี 1994 สถานีโทรทัศน์ไต้หวัน ปัจจุบันสถานีโทรทัศน์ไต้หวันจงกัวจงหัว ล้วนมีเทปรายการของท่านเจ้าพระคุณ มีสถิติการออกอากาศสูงกว่าบรรดานักแสดงชื่อดัง สร้างประวัติศาสตร์ใหม่ให้แก่สถานีโทรทัศน์จีน ที่คนคนเดียวเดินสายออกอากาศพร้อมกัน 3 สถานี ในรายการที่เหมือนกัน โดยไม่กลัวการแย่งเรตติ้งผู้ชม นอกจากนี้ในปีคริสต์ศักราช 1957 ท่านริเริ่มทำแผ่นเสียงเพลงพุทธศาสนา เคยทำแผ่นเสียงขนาด 10 นิ้ว 6 แผ่น บันทึกเพลงบรรเลงพุทธศาสนา 20 กว่าเพลง ทำนองเพลงพุทธศาสนาเริ่มแรกจะเป็นลักษณะการสวดมนต์แบบมหายาน เป็นทำนองสวดสรรเสริญท้าวมหาพรหม การสวดมนต์นี้จึงเป็นดังดนตรีที่ส่งต่อมาจากสวรรค์อย่างแท้จริง เป็นท่วงทำนองที่ตรึงคนให้เกิดจินตนาการความคิดกว้างไกล ภายใต้สภาวะที่สงบ เริ่มแรกใช้ในการเผยแพร่ศาสนา ต่อมาใช้สวดสรรเสริญพุทธคุณ เครื่องดนตรีที่นางอัปสรสวรรค์ในพุทธศาสนาใช้ เช่นพิณ ผีผา กู่เจิง ขิม เป็นต้น ในจำนวนนี้มีหลายชิ้นที่เป็นต้นกำเนิดของเครื่องดนตรีจีน สมัยนั้นอาจารย์อูจีเซอร์แห่งวิทยาลัยอาชีวศึกษาไทเป ซึ่งได้รับเชิญให้มาร่วมงานนี้ด้วย แม้ว่าจะไม่เคยรู้จักกับท่านเจ้าพระคุณซิงหวินมาก่อน แต่เมื่อดูจากกิจกรรมการเผยแผ่พุทธศาสนาของผู้ออกบวชท่านนี้แล้ว เห็นว่ามีทัศนะมุมมองที่แปลกใหม่ และอุดมไปด้วยความคิดสร้างสรรค์ อาจารย์อูเห็นด้วยว่า พุทธศาสนาอันเก่าแก่โบราณ ควรจะก้าวสู่ลักษณะที่เป็นมหาชน เข้าสู่ชีวิตความเป็นอยู่ ดังนั้นจึงให้การสนับสนุนอย่างเต็มกำลัง แผ่นเสียง6แผ่นนี้เป็นผลงานชั้นเยี่ยมที่ไม่เคยมีมาก่อนในประวัติศาสตร์พุทธศาสนา นับเป็นการสร้างสรรค์ที่ล้ำยุคอีกด้วย แผ่นเสียงยังไม่ทันจัดทำก็ดังกระหึ่มไปทั่วไต้หวัน ทุกที่แย่งกันสั่งจอง ทางแถบเอเชียอาคเนย์ก็มีใบสั่งจองบินข้ามชาติมาด้วย 30 ปีให้หลัง นักเรียน 200 กว่าคนของวิทยาลัยสงฆ์โฝกวงซัน ร่วมงานแสดงดนตรี ท่วงทำนองแห่งคลื่นทะเล ในเทศกาลศิลปะธรรมนครไทเป ที่กรมการดนตรีแห่งชาติไทเปจัดขึ้นเป็นครั้งแรก ที่นำทำนองการสวดมนต์ของพุทธศาสนาแบบมหายาน เข้าสู่หอประชุมการดนตรีแห่งชาติ เป็นการกำหนดจุดยืนให้กับดนตรีพุทธศาสนาสมัยใหม่ ต่อมาธุรกิจคาราโอเกะในไต้หวันคึกคักมาก ในสมองที่พร้อมจะสร้างสรรค์สิ่งใหม่ของท่านเจ้าพระคุณซิงหวิน เกิดประกายความคิดขึ้นทันทีว่า ถ้านำบทสวดสรรเสริญในพุทธศาสนา มาทำเป็นบทสวดในรูปแบบคาราโอเกะ บทสวดพุทธศาสนาจะต้องเดินเข้าสู่ประตูบ้านทุกๆครัวเรือนเป็นแน่ จากสถานีวิทยุโทรทัศน์แผ่นเสียง ถึงคาราโอเกะ ท่านเจ้าพระคุณสมเป็นพระเถระผู้เผยแผ่พุทธธรรมที่เข้าถึงยุคสมัยจริงๆ นอกจากนี้นับตั้งแต่คริสต์ศักราช 1954 ท่านเป็นผู้นำการตระเวนเผยแผ่รอบเกาะไต้หวันแบบครบวงจร เปิดการบรรยายคัมภีร์พระไตรปิฎก ซึ่งเป็นสิ่งที่เพิ่งมีการหยิบยกขึ้นมาทำ เคยตระเวนไปไกลที่สุดถึงเกาะจีเป้ย ของเกาะหลีในทะเลนอกตาเผิงหู ครูหลินชิงจื้อ ฉือเอินที่เคยติดตามท่านอาจารย์ไปเผยแผ่ธรรมในตอนนั้น ได้ย้อนความทรงจำว่า เขตที่ไปเผยแผ่ ถ้าห่างอีหลันไม่ไกล พวกเราจะใช้จักรยานแทนการเดินเท้า เมื่อ30 ปีก่อน มีภิกษุหนุ่มรูปหนึ่ง มักนำหนุ่มสาว30 กว่าคน ช่วงยามเย็นแดดร่มลมตก ตามดวงตะวันที่กำลังจะลับขอบฟ้า อาบสายลมยามค่ำคืน มุ่งหน้าไปสู่สถานเผยแผ่ธรรม จักรยานของท่านอาจารย์ ถ้าไม่ใช่อยู่ข้างหน้า ก็อยู่รั้งท้าย บางครั้งรถเสีย หรือว่าต้องปีนเนินเขา จะต้องลงรถเข็นไป ถ้าเจอลมฝนก็ต้องอาบน้ำพิรุณธรรมกัน ขากลับทุกคนจะร้องเพลงแห่งผู้เผยแผ่ธรรมที่ท่านอาจารย์เขียน ส่งเสียงดังฝ่าความมืด เร่งคลำทางกลับวัดเหลยอิน ถ้าเป็นที่ที่ค่อนข้างไกลก็จะนั่งรถไฟ ตอนนั้นน่ะจำนวนเที่ยวของรถไฟไม่มาก พวกเรามักจะต้องรีบกระหืดกระหอบเพื่อให้ทันรถไฟ ภายหลังนายสถานีและเจ้าพนักงานแต่ละช่วงสถานีของเมืองอีหลัน ถูกความกระตือรือร้นของพวกเราสะกิดใจ จึงมักจะรอจนพวกเรามากันครบแล้วค่อยออกรถ กระแสความนิยมของพวกเขาดูได้จากการแสดงออกของชาวบ้านในที่ต่างๆ โดยล่วงหน้าหลายวัน จะมีคนตีฆ้องร้องป่าวไปตามตรอกซอกซอยว่า พุทธศาสนาของเรามาแล้ว ถึงวันบรรยายธรรม ชาวบ้านถึงขนาดอัญเชิญเทวรูปคนเข้าทรงมาตั้งขบวนต้อนรับ มีอยู่ครั้งหนึ่งที่ตำบลวี่หลี เป็นตำบลเล็กๆในหัวเหลียน สามารถดึงดูดคนมาฟังธรรมมากถึง 5,000 คน ไม่ว่าจะเป็นใต้ต้นไม้ใหญ่ โรงหนังเล็กๆ หรือสนามตากข้าวเปลือก ท่านเจ้าพระคุณจะเป็นคนนำเยาวชน ติดตั้งไมโครโฟน เดินสายไฟ ติดหลอดไฟ ติดแผ่นประกาศ จัดโต๊ะเก้าอี้ เชิญชวนคนมาฟัง ถึงเวลาบรรยาย ผู้บรรยายจะพูดไปตามบทความของตน ซึ่งอาจารย์ได้ช่วยขัดเกลาให้แล้ว ผลัดเปลี่ยนกันขึ้นไปใช้ภาษาไต้หวัน ควบคู่กับภาษาท้องถิ่น บรรยายธรรม ยังมีภาพสไลด์ประกอบ บรรยากาศคึกคักมาก กว่า 30 ปีต่อมา เวทีการบรรยายของท่านเจ้าพระคุณซิงหวิน ขยายจากชนบทที่ทุรกันดารไปสู่โรงเรียน องค์กร โรงงาน เข้าไปถึงหอศิลปะแห่งชาติ หอประชุมจงซัน พิพิธภัณฑ์บิดาแห่งชาติ ดร.ซุนยัตเซิน ศูนย์วัฒนธรรมจงเจิ้งเกาสง สนามกีฬาหลินโขเป็นต้น สถานที่ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆผู้ฟังมากขึ้นเรื่อยๆ พระเมตตาคุณพระปัญญาคุณของพระพุทธองค์ ได้ผ่านจากท่านซึมซาบเข้าสู่มวลมหาชน หลายสิบปีมานี้ท่านเจ้าพระคุณเริ่มข้ามน้ำข้ามทะเลทำกิจกรรมการเผยแผ่ศาสนาในระดับสากล ที่ฮ่องกง เริ่มก้าวแรกที่สมาคมเหอเหวินเถียน หลังจากนั้นก้าวเข้าหอประชุมที่ใหญ่ที่สุดในฮ่องกงสามารถจุคนได้ถึง 20,000 คน นั่นคือสนามกีฬาหงคั่น ปลายฤดูร้อนปีคริสต์ศักราช 1993 ท่านบรรยายธรรมอยู่ที่สนามกีฬาหงคั่นนี้ 3 วัน หัวข้อบรรยายคือจากการศึกษาคัมภีร์วัชรสูตรถึงสุญญตาของปรัชญาปารมิตา ก่อนบรรยาย2 สัปดาห์ผู้คนที่มาขอบัตรหลั่งไหลไปตามพุทธสถานบรรยายธรรมในที่ต่างๆ สายโทรศัพท์สอบถามไม่ว่างสักนาทีเดียว สื่อมวลชนยักษ์ใหญ่รวมถึงหนังสือพิมพ์ซิงเต่ารายวัน ล้วนมีรายงานข่าวเต็มหน้า วันบรรยายธรรมงานเริ่มจริงๆเวลา 19 นาฬิกา แต่ผู้คนมาเข้าแถวที่ลานสนามเพื่อรอเข้างานตั้งแต่บ่าย ไม่ถึง 19 นาฬิกาดีที่นั่งภายในสนามเต็มหมด คนที่รออยู่ภายนอกยังคงรั้งรอไม่ยอมจากไป มีผู้สูงอายุหลายท่านขอร้องว่า พวกเรามาไกลถึงซินเจีย ไม่ได้เห็นหน้าท่านอาจารย์ขอได้ยินเสียงท่านก็ยังดี ข่าวลือไปถึงหลังเวทีท่านเจ้าพระคุณซิงหวินสั่งการทันทีให้ท่านธรรมาจารย์ฉือหยงติดต่อผู้รับผิดชอบสนามกีฬาให้ติดตั้งโทรทัศน์ยักษ์ใหญ่100 นิ้วขึ้นชั่วคราวที่ลานสนามเพื่อตอบสนองความต้องการของผู้ที่ไม่สามารถเข้าชมภายในสนามได้ ระหว่าง2 ชั่วโมงของการบรรยายชาวฮ่องกงกว่า 20,000 คน ไม่ว่าจะเป็นที่นั่งอยู่ภายในหรือที่นั่งขัดสมาธินั่งยองๆอยู่ภายนอก ล้วนได้รับน้ำแห่งธรรมรสอาบชโลมใจกันทั่วทั่ว คนส่วนใหญ่รู้ดีว่ามีบาทหลวงในศาสนาคริสต์ไปโปรดคนในคุก แต่อาจไม่รู้ว่าท่านเจ้าพระคุณได้ทำงานเผยแผ่ธรรมในคุกอย่างเงียบๆมาหลายปีแล้ว ไม่เพียงส่วนตัวท่านจะได้รับเชิญจากกระทรวงยุติธรรมให้เป็นอนุศาสนาจารย์ประจำแล้ว สานุศิษย์ที่ออกบวชและคฤหัสถ์หลายคนก็ได้เข้าไปบรรยายธรรมในคุกเป็นประจำ ในโอกาสที่ไปบรรยายธรรมในฮ่องกงปีที่แล้ว หมายถึงปีคริสต์ศักราช 1993 ท่านได้รับเชิญให้เข้าไปบรรยายธรรมในคุกชื่อจู้เป็นครั้งที่3แล้ว ต่อนักโทษเด็ดขาดที่ถูกขังแยก เช่นพวกต้องโทษคดีฆ่าคนตาย ปล้นจี้ ค้ายาเสพติด เป็นต้น ท่านเจ้าพระคุณกล่าวกับนักโทษด้วยความเมตตาว่า คุกในสภาพความจริงไม่น่ากลัว คุกภายในจิตใจต่างหาก คือการกักขังที่แท้จริง พร้อมทั้งให้กำลังใจพวกเขาให้ฝึกใช้พุทธธรรมในการกำจัดอารมณ์โหดเหี้ยมออกไป ชายฉกรรจ์30 กว่าคน ในสายตาผู้อื่นคือผู้ร้ายใจโหด แต่ในสายตาพุทธะ เขาเป็นเพียงสัตว์โลกคนหนึ่ง นักโทษเด็ดขาดที่ปกติก้าวร้าวดุดัน กลับว่าง่ายเชื่อฟังเหมือนลูกแมวเมื่ออยู่หน้าท่านเจ้าพระคุณ ก้มหน้าตั้งใจรับฟังการสอนสั่ง สุดท้ายกลับใจเข้าพิธีอุปสมบท ขณะที่ท่านเจ้าพระคุณประพรมน้ำพระพุทธมนต์ขจัดทุกข์ขจัดโศกให้พวกเขานั้น หลายคนที่น้ำตาร่วงพรูอาบสองแก้ม ด้วยอุดมการณ์ที่ต้องการพัฒนาพุทธศาสนาเป็นพื้นฐาน ประกอบกับความสามารถในการจับชีพจรความเคลื่อนไหวของสังคมได้ถูกต้องแม่นยำ ความคิดสร้างสรรค์หลั่งไหลไม่ขาดสาย ปีคริสต์ศักราช 1978 ภายหลังการก่อสร้างวัดผู่เหมินในไทเปแล้วเสร็จ การก่อตั้งสมาคมแสงประทีป สมาคมกตัญญูตาคุณ สมาคมสตรีสัมมาธรรม การเจริญฌานสุขาวดีเป็นต้น การขยายงานดำเนินไปอย่างต่อเนื่อง โดยมีท่านเจ้าพระคุณเป็นผู้นำ การอุ้มบาตรเดินธุดงค์รอบเมือง อันเป็นการรวมประเพณีปฏิบัติและความทันสมัยเข้าด้วยกัน หรือที่ละเอียดลงลึกถึงธรรมคุณปกแผ่ทุกครัวเรือน ทั้งหมดนี้ล้วนรังสรรค์ขึ้นเป็นพิเศษ จนมีคนขนานนามให้ว่าผู้นำแห่งการเผยแผ่ธรรม บริการถึงประตูบ้าน การเคลื่อนไหวที่ต่อเนื่องนี้จริงอยู่ว่าได้รับการยอมรับจากชาวบ้านไม่น้อย แต่ก็ต้องรับกับแรงกดดันไม่เบา โดยเฉพาะพระผู้ใหญ่ฝ่ายอนุรักษ์ในวงการศาสนา ภายนอกก็ตำหนิท่านเจ้าพระคุณว่าสร้างสิ่งแปลกปลอมขึ้นใหม่ ขัดต่อจารีตประเพณี แต่ว่าการเวลาคือเครื่องพิสูจน์ที่ดี กระบวนท่าพิสดารที่ถูกวิจารณ์ในตอนนั้น วันนี้ได้ถูกบรรดาพระธรรมาจารย์วัดวาอารามนำไปใช้อย่างแพร่หลาย ในกระบวนการสร้างความทันสมัยในพระพุทธศาสนา ท่านเจ้าพระคุณจึงมีคุณูปการที่ไม่อาจลบเลือนได้ พูดถึงการบรรยายธรรมที่ไหลหลั่งไม่ขาดสายแล้ว เคยมีนักศึกษาถามท่านว่า ท่านอาจารย์ทำไมท่านจึงมีเรื่องมากมายพูดไม่หมด ท่านยิ้มพร้อมกับตอบว่า ความจริงตัวท่านเองตอนเด็กๆเป็นคนเงียบไม่แสดงออก 10 ปีของชีวิตการศึกษาในวิทยาลัยสงฆ์ นอกจากครูอาจารย์และเพื่อนนิสิตแล้วไม่เคยคบคนแปลกหน้าเลยและไม่เคยพูดคุยกับคนที่ไม่รู้จัก ตอนที่ท่านมาวัดเหลยอินบรรยายธรรมเป็นครั้งแรก พอขึ้นธรรมาสน์มือขาสั่น เพื่อไม่ให้คนรู้สองมือจึงต้องกุมขอบโต๊ะไว้ กว่าจะลงเวทีมาได้ปรากฏว่าเหงื่อชุ่มแผ่นหลัง เมื่อความถี่ของการบรรยายธรรมเพิ่มขึ้นใจกล้าขึ้น บุคลิกก็พัฒนาตามไปด้วย การบรรยายของท่านก็ไม่ใช่ว่าเริ่มต้นจะเรียกคนได้ ท่านเจ้าพระคุณเคยเล่าให้ลูกศิษย์ฟังอย่างเปิดเผยว่า ครั้งหนึ่งเคยเจอสภาพคนฟังโหรงเหรงเป็นที่เก้อเขินมาก ประมาณเมื่อ50 กว่าปีก่อนบรรยายธรรมอยู่ที่อีหลัน มีอยู่ครั้งหนึ่งถึงเวลาแล้วพอเดินขึ้นธรรมาสน์กลับพบว่าไม่มีคนฟังเลยสักคน ตอนแรกคิดว่าตัวเองจำวันเวลาผิด แต่คิดทบทวนแล้วก็ไม่ผิดนี่ ค่อยๆนั่งรอไป รออยู่นานค่อยมีคนไม่กี่คนทยอยเข้ามา ในเมื่อมีคนมาก็ต้องบรรยาย พูดไปตลอดจนจบ มีคนมาฟังเพิ่มเพียงไม่กี่คน ทุกวันนี้ประสิทธิภาพของท่านไปถึงขั้นเมื่อเงื่อนไขสุกงอมผลสำเร็จก็ตามมา ไม่ว่าจะเป็นการเปิดการบรรยายธรรมหรือการกล่าวปราศัยเล็กๆหรือการสัมมนาคึกคักทุกรอบเทียบไม่ได้กับวันวาน ที่โฝกวงซันถ้าบังเอิญพบคณะผู้เยี่ยมชมที่นึกอยากให้ท่านกล่าวอะไรสักหน่อย ท่านเพิ่งเสร็จจากทำวัดไม่รู้จะพูดอะไร ช่วงที่เดินจากซีหลิงถึงเป่าเฉียวระยะทางเดินเท้าไม่ถึง5 นาที ท่านก็ร่างบทในใจเสร็จแล้วพอเข้าหอประชุมเฉาซันก็สามารถพูดได้ไม่ติดขัดเป็นที่สนุกสนานตรึงใจได้รับเสียงปรบมือไม่ขาดระยะ หลายสิบปีมานี้ก่อนอัดเทปธรรมะบรรยายให้สถานีโทรทัศน์ ท่านเพียงแต่พลิกๆดูหัวข้อใหญ่แค่ครึ่งชั่วโมงปรับสมาธิชั่วอึดใจก็นั่งอยู่หน้ากล้องได้ ท่านเคยบันทึก100 ตอนในวันเดียว ที่ผ่านมามีคนบางคนหลังกลับจากฟังธรรม พอคนอื่นถามว่าอาจารย์ท่านนั้นพูดดีไหม ก็ตอบว่า ดีมากเลย พูดอะไรบ้างล่ะ ฟังไม่เข้าใจ ที่จริงแล้วการพูดธรรมะให้คนไม่เข้าใจนั้นง่ายมาก แต่การพูดให้คนเข้าใจสิจึงจะถือว่าล้ำเลิศ หลายปีมานี้พระธรรมจารย์ในที่ต่างๆของไต้หวันเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ การขึ้นธรรมาเทศจึงไม่ใช่มีท่านเจ้าพระคุณเพียงรูปเดียว เหตุใดท่านจึงแตกต่างจากคนอื่นที่ได้รับความนิยมอย่างกว้างขวาง ซ่งกวงหวี่นักวิจัยศูนย์ประชาชาติแห่งสถาบันการวิจัยจีน ได้วิเคราะห์หลังจากเข้าฟังด้วยตนเองหลายครั้งว่า คนส่วนใหญ่คิดว่าการบรรยายธรรม แค่มีห้องที่ค่อนข้างใหญ่ห้องหนึ่ง สามารถเรียงเก้าอี้ได้หลายๆแถวก็เพียงพอแล้ว แต่ท่านเจ้าพระคุณไม่หยุดอยู่กับกรอบเก่าๆ ท่านใช้สติปัญญาเข้าไปสำรวจสภาพความเป็นจริงของสังคมภายนอก ใช้สมองในการคิดรูปแบบวิธีการเผยแผ่ ให้สอดคล้องกับความต้องการของสังคม แน่นอนคนที่ได้เข้าไปอยู่ในสถานบรรยายธรรมของท่านเจ้าพระคุณด้วยตนเอง ล้วนมีความทรงจำอันลึกซึ้งต่อผลสำเร็จของการจัดเวทีที่ทันสมัยกลมกลืนและการแต่งแต้มบรรยากาศที่อบอวลไปด้วยกลิ่นอายของพุทธศาสนา ม่านเวทีเปิดออก พื้นพรมสีแดงสด ฉากหลังสีฟ้า สอดรับกับพระธนิยพุทธ5องค์ คณะอุบาสก4แถวทยอยกันทำหน้าที่ถวายดอกไม้สดธูปเทียนผลไม้ ภายใต้เสียงกลองที่เคาะให้จังหวะ ค่อยๆก้าวไปบนพื้นที่มีเมฆหมอกลอยล่องจากผลผลิตของน้ำแข็งแห้ง แสงไฟบนเวทีจะเปลี่ยนไปตามจังหวะการเข้าออกของบุคคล พระธรรมาจารย์50รูปมือถือศาสนูปกรณ์นั่งสำรวมอยู่บนเวที เหมือนแดนสวรรค์ตามตำนานเล่าขานไม่มีผิด พลอยทำให้คนต้องรวบรวมสติสมาธิไปด้วย แม้ว่าผลสำเร็จบนเวทีจะดึงความสนใจของผู้คนได้ แต่การบรรยายธรรมของท่านเจ้าพระคุณเป็นที่เร้าใจกว่า เป็นเพราะการดำเนินเรื่องของเนื้อหาในหัวข้อที่จะพูด และจิตวิทยาที่เข้าถึงใจผู้ฟังได้อย่างเหมาะเจาะ ทำให้คนฟังมีสมาธิจดจ่อ เคยมีผู้เก็บสถิติว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งระหว่างการบรรยาย30นาทีมีเสียงปรบมือดังขึ้นรวม72ครั้ง สำรวจดูการบรรยายธรรมของพระธรรมาจารย์ทั่วไป พบว่าพวกท่านจะอธิบายตีความทีละตัวบทอักษร ตามคัมภีร์แต่ละเล่ม คัมภีร์เล่มหนึ่งต้องใช้เวลาบรรยายอยู่หลายเดือน หรืออาจจะเป็นปี เล่ากันว่าในอดีต ตอนที่ท่านอี้จื้อ ปรมาจารย์แห่งนิกายเทียนไถ บรรยายคัมภีร์สัทธรรมปุณฑริกสูตร เพียงคำแรกของชื่อพระสูตร ก็ใช้เวลาบรรยายไปถึง 90 วัน จึงได้มีคำกล่าวว่า สัตตะ 90 วัน แต่ในสังคมปัจจุบัน คนส่วนใหญ่ไม่ว่าง กลางวันทำงาน กลางคืนออกงาน เจรจาธุรกิจ จะให้พวกเขาใช้เวลาหลายเดือนเพื่อไปฟังคัมภีร์สักเล่มให้จบ จึงเป็นเรื่องยากยิ่ง ถ้าฟังฟังหยุดหยุดขาดช่วงขาดตอน ก็ไม่เข้าใจอะไรเท่าไหร่ ท่านเจ้าพระคุณยังพบว่า สังคมปัจจุบันเน้นการสรุปวิเคราะห์ ต้องการเห็นผลทันที จึงวางแบบแผนโดยใช้หัวข้อเป็นหน่วยหนึ่งของเนื้อหา หัวข้อหนึ่งก็คือพุทธธรรมตอนหนึ่ง ผู้ฟังใช้เวลาเพียงไม่กี่ชั่วโมง ก็สามารถตระหนักถึงสัจจะแห่งพุทธธรรม อีกทั้งหัวข้อเหล่านี้ล้วนสัมพันธ์ใกล้ชิดกับการทำงาน ชีวิตจิตใจของผู้คนในสังคม เช่น จะใช้ชีวิตวัยชราให้รื่นเริงได้อย่างไร จะสนุกกับชีวิตวัยชราได้อย่างไร โรคใจควรรักษาด้วยยาใจ 10 คำถามชีวิต จะเติมความสุขให้กับชีวิตอย่างไร เป็นต้น แม้ว่าภาษากลางที่พูดจะติดสำเนียงท้องถิ่นเมืองหยางโจว แต่รูปร่างที่สูงใหญ่ ลักษณะสง่างามของท่าน กิริยาท่าทางการแสดงออกจึงโดดเด่นเป็นที่น่าสนใจ ไม่ว่าจะเป็นการพูดโดยใช้เหตุอธิบายผล หรือผลอธิบายเหตุ จะเป็นการชี้ชัด หรืออุปมาอุปไมย ยกตัวอย่างเรื่องไกลตัว หรือดึงเอาเรื่องใกล้ตัว ก็มักจะทำได้เหมาะเจาะพอดิบพอดี ทำให้คนยิ้มได้สบายใจ สิ่งที่พูดเกิดการยอมรับด้วยใจจริง จางเผยเกิน ลูกศิษย์ที่ติดตามท่านเจ้าพระคุณมาหลายปี ปัจจุบันเป็นเลขาธิการสมาพันธ์พระไตรปิฎกจีน ให้ความศรัทธาอาจารย์ที่ไม่เพียงมีภูมิความรู้ในหลักธรรม เรื่องราวต่างๆในประวัติศาสตร์ วงการศาสนา แก้ข้อธรรมคัมภีร์ที่เข้าใจได้ยาก อีกทั้งยังมีความรู้ครอบคลุมไปถึงบุคคลสังคมวิทยาศาสตร์ปัจจุบัน ที่ไม่ง่ายคือท่านได้นำสิ่งเหล่านี้หลอมรวมกันและนำไปใช้ได้อย่างแนบเนียนชนิดฟ้าไร้ตะเข็บ ที่ยิ่งยอดขึ้นไปอีกก็คือ แม้การรับรู้จะเปิดกว้างเพื่อแลกเปลี่ยนความรู้ซึ่งกันและกัน แต่ที่สุดประเด็นสำคัญยังคงเริ่มต้นที่พุทธธรรม จะข้ามไกลไปสุดขอบฟ้ามหาสมุทร สุดท้ายก็ต้องมาจบที่พุทธธรรม ความสามารถในการนำความรู้มาจัดระบบขับเคลื่อน และใช้งานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ การจะทำได้อย่างที่ใจปรารถนาเช่นนี้ ความจริงแล้วก็คือมหาปัญญาญาณ อาณาจักรอันสูงส่งของปรัชญาปารมิตา จากการฟังเรื่องราวชีวประวัติของท่านพระเถราจารย์ซิงหวินก็หวังว่าคุณผู้ฟังจะได้รับความรู้ที่สามารถจะนำไปใช้ประโยชน์ในชีวิตของเราได้ด้วยนะคะ เรื่องราวของท่านยังไม่จบค่ะติดตามฟังตอนต่อไปวันนี้ดิฉันแสงอรุณ กาญจนรัตน์และรายการแบ่งปันเรื่องดีๆต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะสวัสดีค่ะ